แปลงผักหน้าบ้านผม ปรุงดินเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ ผสมแกลบผสมดิน ผสมขี้หมู ขี้วัว ใส่ลงไปครับ แล้วก็เอา เปลือกมะพร้าวสับมา โรยข้างหน้าครับ เพื่อที่จะ ห่มดินครับ ให้ความชุ่มชื้นครับ รอผักชุดใหม่ ตอนนี้ยังไม่มาถึงครับ ก็หมักดินรอไว้ก่อน สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนช่วงเย็นๆครับ เป็นช่วงเย็นของวัน พุธที่ สิบ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เวลาตอนนี้ก็ สิบแปดนาฬิกา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.ครับ หกโมงเย็นนั่นแหละครับ วันนี้ท้องฟ้า โปร่งครับ ไม่มีฝนครับ ฝนหยุดตกไป หลังจากที่ตกเมื่อวานครับ ตกมาช่วงต้นเย็นแล้วก็ ตก ปล่อยๆทั้งคืนครับ พื้นดินก็เริ่มจะแห้งครับ หลังจากที่ฝนหยุดตกไปครับ ยีราฟผมก็ หัวทิ่มครับ น่าจะ หมดสติไปชั่วขณะครับ <laughs> โดนฝนโดนลมครับ ก็จับขึ้นมาก็ เหงียนหน้ามอง ผมเหมือนเดิมครับ ตายังแป๋วอยู่เลยครับ เป็นครอบครัว ยีราฟครับ มีพ่อแม่มีพี่มีน้องครับ สี่ตัวครับ ส่วนในบ่อก็ น้ำ เต็มบ่อครับ ปลาก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่ว่า ผมก็จะเดิน ผ่านมาหา น้องเมย์ครับ เมื่อเช้าเอา ร่ม เก่าๆครับมา มาคลุม <laughs> กลัวฝนตกครับ แต่ว่า ฝนไม่ตกครับวันนี้ ก็โชคดีไปครับ ท้องฟ้าเปิดครับ เปิดโอกาสให้ ให้ได้ พักฟื้น พักฟื้นสภาพแวดล้อมนั่นแหละครับ ก็คือถ้าแฉะอยู่บ่อยๆก็คงไม่ไหวครับ ในสวนผมตอนนี้ ไก่ก็รู้สึกว่าจะ ไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวเท่าไหร่ พื้นมันแฉะ ดูน้องเมย์ครับ ให้เกลื่อนกลาดไปหมดครับ ผมก็จะเปิดประตู เดี๋ยววันนี้ก็จะปล่อย ที่ใส่อาหารก็ เขาออกมาเองครับ เก่งครับ ที่ใส่อาหารก็ยังไม่ได้สื่อครับ ก็ให้กินเลือเทอะอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละครับ บินไปแล้วครับ พ่อโจรก็ อยากออกครับ วันนี้ก็จะปล่อยให้ออกมา ชมบรรยากาศ ภายนอกครับ ให้ออกมาเที่ยวนอกบ้านบ้างครับ เพราะว่า หลังจากที่โดนฝนถล่มแล้วก็ ไม่ได้ไปไหนมา วันสองวันครับ ก็ปล่อยให้มา สูดอากาศภายนอก เปลี่ยนอิริยาบถจะได้คลายเครียดครับ ส่วนพื้น สวนเอ้ยไม่ใช่ พื้นสวนนั่นแหละครับแล้วก็พื้น คอกไก่ก็ชื้นๆครับแต่น้ำไม่ขังแล้วครับ เมื่อเช้าผมเอา ถุงพลาสติกมาขึงครับกัน ถาดข้าวให้พ่อโจรครับเพราะว่าเมื่อเช้าที่ผมมา ให้อาหารก็ฝนตกยังฝนตกปล่อยๆครับ ตกปอแปะปอแปะครับพอชื้นๆครับ เดี๋ยวก็จะ รื้อออกครับ ก็คงจะ หาวิธีครับ ต้องปรับปรุง พื้นที่ใหม่ครับตรงที่อยู่ของไก่ครับแต่ว่า ก็ต้องรอ ได้เหนียวครับต้องหากรรไกรมาตัดครับ ต้องรอให้ ให้ฝน หยุดตกจน ดินเริ่มแห้งเข้าสู่สภาพปกตินั่นแหละครับค่อยๆทำไปครับตอนนี้ยังไม่มีไอเดียครับว่าจะทำยังไงก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนครับ แก้ผ้าหน้ารอดไปก่อนครับ <laughs> ตอนนี้ ไก่เขาก็คง ชินแล้วครับคงไม่ว่าอะไรครับคงรอได้ครับ เดี๋ยวจะมาตัดเชือกตรงนี้ครับ ก็ขึงไว้แบบ ลวกๆครับ กลายเป็น กลายเป็นอุปสรรคให้ตัวเองครับเวลาจะเข้ามาดูแลไก่ครับ ทำให้ เข้ามาลำบากครับ จากที่ ต้องมุดตัวเข้ามาลำบาก ชั้นแรกอยู่แล้วแล้วก็มาลำบากอีกชั้นที่สองครับเป็นสองสเต็ปครับ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นลวดครับ ก็จะ ง่ายหน่อยครับก็คือลูดมาเลยครับ เดี๋ยวจะดู แม่กุมภาครับว่าเขา เขาก็ตั้งหน้าตั้งตาฟักไข่ครับช่วงนี้เป็นช่วง ที่เขาคงจะ เป็นนาฬิกาชีวิตของเขาครับกำหนดเวลาว่าเขาไข่มา ระยะไหนแล้วเขาจะต้องมาฟักเป็นจริงเป็นจังครับเขาแทบจะไม่ออกจากรังเลยครับตอนนี้ กกไข่เต็มที่ครับ ส่วนเราก็ สภาพประมาณนี้ครับ ยังพออยู่พออยู่ได้ครับ ส่วน ถาดก็ไม่คว่ำครับแต่ว่าก็หกกระจุยกระจายเพราะว่า ผมเอาไม้ไผ่มาปัก ปัก นี่บังคับไว้ครับไม่ให้ไม่ให้ ถาดมันเลื่อนแล้วก็พอโจ้นเหยียบก็จะได้ไม่คว่ำครับ ก็อย่างที่บอกครับทุกอย่างตอนนี้ก็คือ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไว้ก่อนครับก็คือเก็บข้อมูล รวบรวมข้อมูลไว้ ไว้ทำตอนที่ ทำได้สะดวกสะดวกกันครับแล้วก็ อุปกรณ์ก็ยังไม่ไม่ครบไม่พร้อมครับ ตัวคนก็ยังไม่พร้อมครับที่จะ เข้ามาทำครับยังขี้เกียจอยู่ครับ สรุปกันง่ายๆครับก็คือยังขี้เกียจอยู่นั่นแหละครับ พอความขี้เกียจเข้าครอบงำก็ต้องปล่อยให้ รกเลอะเทอะ เปื้อนเพะพะอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละครับ ขยันเมื่อไหร่ค่อยเจอกันครับทำสวนแบบ ตามความพอใจของตัวเองครับ ทำสวน ตามความขยันของตัวเองครับ <laughs> ไม่ได้รีบร้อน รีบรนอะไรครับ ทำไปเรื่อยๆครับ นึกได้เมื่อไหร่ค่อยทำก็ได้ครับ คิดดูครับ กองต้นกล้วยที่ตัดออกมาก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับจนจะ แห้งจนจะเน่าไปแล้วครับ ก็ยังไม่ได้ขยับขยายไปไหนครับ ตรงนี้ก็ ยังเหมือนเดิมครับมะนาวก็ร่วง เต็มไปหมดครับ เหมือนไม่มีค่าครับ ตอนนี้มะนาว เยอะครับ พระโจรก็คุ้ยเขี่ยครับ หาอาหารตามธรรมชาติตามกองดินครับ เขาไม่ได้สนข้าวเปลือกแล้วครับตอนนี้คงอิ่มครับ ถ้าปกติถ้าเขาหิวเหมือนวันนั้นก็เขาก็จะไม่ไปไหนครับวิ่ง ตามผมต้อยๆครับเพื่อที่จะขออาหารครับ แต่วันไหนที่เขาไม่หิวเขาก็จะ เมินครับไม่ค่อยมองข้าวเกรียบเอ้ยไม่ค่อยมองข้าวเปลือกแล้วก็ไม่ค่อยมองอาหารที่เราให้เท่าไหร่ครับ ส่วนมากก็จะ สนใจที่จะมาหาคุ้ยเขี่ย กินข้างนอกเรามากกว่าครับตามพื้นดินครับ น้องเมย์ก็ไม่รู้หายไปไหนครับ ล้ำแดน ไปอีก ที่หรือเปล่าไม่รู้ครับนู่นครับ ต้องไล่เข้า ให้เขากลับสู่พื้นที่เดิมครับ เหมือนเขาจะเบื่อ เบื่อพื้นที่เดิมๆครับ สงสัยจะโล่งไปครับแถวนี้มีหญ้าเยอะ เดี๋ยวเขาคงจะเข้านอนนะครับเพราะว่า หกโมงเย็นแล้วครับพอเริ่มจะมืดเขาก็จะค่อยทยอย เข้าห้องนอนครับแต่ว่าผมก็คอยดูครับไม่เขา หากินเกินขอบเขตที่เรากำหนดไว้ครับ เดี๋ยวจะไปสร้างความรำคาญให้กับ คนอื่นครับ อยู่ตรงนี้ครับตอนนี้ เห็นแต่หัวครับ <laughs> สวนผมพอฝนตกมาทีก็ประมาณนี้ครับ ความรกก็จะเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษครับ เพราะว่าขาดการใส่ใจขาดการมาดูแล ส่วน กระถางก็ยังเรี่ยราดอยู่แถวนี้ครับ มีน้ำขังน้ำอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดครับ อาจจะเป็นที่เพาะพันธุ์ของยุงด้วยครับ แต่ว่าผมก็ ยังไม่มีเวลาเข้ามาจัดการครับ ส่วนจอกตรงนี้ก็ แผ่เต็ม เต็มบ่อปูนแล้วครับ นี่น้ำฝนล้วนๆนะครับ แสดงว่าตกเยอะครับ ส่วน หน่อไม้ฝรั่งก็ ไม่ได้มาเก็บครับตอนนี้ปล่อยให้แตกกอโทรมไปก่อนส่วนพริกก็ สวยงามครับไม่มีเพี้ยไม่มีอะไรมาเจาะเลยครับ สุก เดี๋ยวต้องเก็บไปกินครับ จะได้ไม่เสียของครับไม่งั้น ถ้าปล่อยทิ้งไว้เขาก็จะเหี่ยวบางทีก็นกมากินครับ ในสวนผมพอช่วงเย็นๆก็จะได้ยิน เสียงเขียดร้องแบบนี้นะครับก็นึกถึงสมัยที่ ยังอยู่ที่ ภาคอีสานครับ ช่วงเย็นๆช่วงหน้าทำนาครับช่วงฝนตกก็เดินกลับบ้านตามคันนาก็จะได้ยิน เสียงเขียด ร้องแบบนี้นะครับ บางทีกว่าจะกลับเข้า เข้าไปในหมู่บ้านก็ ใกล้ๆจะมืดแล้วครับบางทีมอง ก็คือตะวันลับขอบฟ้าไปแล้วครับ ก็จะเดินแล้วก็ ฟังเสียงเขียดร้องแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการรำลึกความหลังครับ สมัยที่เป็นเด็กครับสมัยก่อนหน้านู้นครับ ที่ผ่านมาครับ นานมากครับ <laughs> จดจำ ทุกวันนี้ก็สภาพก็ไม่เหมือนเดิมแล้วครับถ้ากลับไปก็ จำไม่ค่อยได้แล้วครับว่าอะไรอยู่ตรงไหนครับเพราะว่า สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับเปลี่ยนไปทุกปีครับจนเรา จำไม่ได้ครับ พริกหอมครับพริกเม็ดเล็กๆครับที่ผมซื้อมา จากตลาดต้นไม้ ก็เริ่มให้ผลผลิตครับเต็มเลยครับ อันนี้ถ้าใครชอบกินพริกก็ ชอบเลยครับแบบนี้ เม็ดสวยๆแต่ผมก็กินเผ็ดไม่ค่อยได้ครับก็อยากปลูก ปลูกเอาไว้ดู ก็กินมั่งครับ เป็นบางเวลาครับ ส่วน สะระแหน่ก็ ก็เริ่มจะมียอดแตกอยู่ครับ ก็โจนมาแล้วครับเดี๋ยวให้ข้าวเขาเด็กไป นี่ครับพ่อโจรเขาน่ารักครับ ส่วนเมียก็ กำลัง กกไข่ครับ ก็ต้องอยู่ตัวเดียวครับอยู่กับ น้องเมย์ครับลูกลูกพ่อโจรนั่นแหละครับน้องเมย์ ออกใหม่เลยครับ <laughs> กินไป จิกไปสองสามทีก็ ไม่กินแล้วครับ พ่อโจร ส่วนน้องเมย์ก็ไม่รู้หายหัวไปไหนครับ ผมก็เดิน วนเวียนเลาะไปเลาะมาอยู่แถวนี้แหละครับ มองหาไก่ครับ น้องเมย์อยู่นี่ครับ เขาก็จะหากิน เปลี่ยนพื้นที่ไปเรื่อยๆครับ ขยายพื้นที่หากินนั่นแหละครับ ออกไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็มาเคลียร์อยู่ใต้ต้น ต้นฝรั่งครับ ฝรั่งไส้แดง ปล่อยเขาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเขาก็คงจะเข้านอนแล้วครับ เพราะว่ามืด ส่วนโซนด้านล่างตรงนี้เป็น เป็นที่รับน้ำครับ จะเป็นที่ ที่ลุ่มต่ำครับ ลาดเอียงลงมาก็ จะมีน้ำท่วมครับ ตรงนี้ก็เป็นบ่อที่สวนผม ส่วนที่ผมเดินอยู่นี้ก็เป็น สวนของ ญาติญาติกันครับ ที่ข้างบ้าน ส่วนตรงนี้ครับ น้ำท่วมครับ นี่ครับ ตรงกอไผ่นี่ครับ จะมีน้ำท่วมครับ ยุงเริ่มมาแล้วครับ ตัวเล็กๆ เดี๋ยวก็คง เดินขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับ ไก่เดี๋ยวเขาคงเข้าเล้าเขาเองครับ เพราะโจร เดินเข้าเราแล้วครับ ไม่ดื้อครับ เดี๋ยวค่อยมาปิดห้องนอนให้เขารอน้องเมย์เข้าไปก่อนครับ อยู่โซนนี้ดีกว่าครับ ยุงไม่ค่อยเยอะ เมื่อกี้ที่เดินลงไปข้างล่างก็ ยุงเยอะครับ มันเป็นที่รกด้วยครับ แถวนี้ สบายกว่าครับ ตรงนี้เป็นสวนมะเขือ มะเขือยาวครับ เดี๋ยวเอาไว้ เอาไว้ชุบไข่ ชุบแป้งทอดกินก็ได้ครับ อร่อย ส่วนผมก็ มีอย่างเดียวครับ เมนูที่โปรดปรานก็คือซุปมะเขือนั่นแหละครับ <laughs> ดอกไม้ก็ยังมีครับ ส่วนหน้าต่างตรงนี้ก็ ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมครับ รอให้ อากาศปลอดโปร่งนั่นครับ ค่อยมาค่อยๆทำเพราะว่า ตรงนี้ก็โครงสร้างก็เรียบร้อยหมดแล้วครับ เหลือเก็บรายละเอียดก็คือ มาเช็ด อาจจะทาสีอะไรพวกนี้ครับ ให้สวยงามแล้วก็มา ปิด ทำผนังตรง ชายล่างตรงนี้ครับ เพื่อ รู้แล้วครับว่าฝนเวลาฝนตกหนักๆ มีลมมันก็จะสาดเข้ามาตรงนี้ครับ ทำให้ข้างในเปียกก็ถ้าถ้ามีอะไรมาปิดซะหน่อยก็จะช่วยได้เยอะครับ เพราะว่าตรงนี้มีหน้าต่างแล้วก็คง กันฝนสาดได้ครับ <laughs> ก็พูดไป ซะโอเวอร์ครับ จริงๆแล้วก็น่าจะกันอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ หน้าต่างที่ผมทำเพราะว่าตรงช่องกลางก็เป็นรู เป็นช่องเบ้อเริ่มเลยครับ เป็นหน้าต่างที่กว้างครับ แต่ว่าบานเล็กครับ มันก็เลย เป็นแบบนี้ครับ ผมก็เข็นรถเข็นมา ซุกไว้ตรงนี้ก่อน พ่อโจ้นครับ ไล่จิกน้องเมย์ครับ นี่ครับ โจ้น เขาไม่ยอมครับดูครับ น้องเมย์ตะเลิดไปเลยครับ สงสัยต้องขังแยกแล้วครับ น้องเมย์ไปแอบเลยครับ โจ้นมานี่กุ๊ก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 โจ้นไปเข้าเล้า เข้าเล้าเลย เข้านอนไป ชิวๆ ถ้าจะ ใกล้กันไม่ได้เลยครับตอนนี้ น้องเมย์เขาเริ่มเป็นหนุ่มครับพ่อโจ้นก็เริ่มจะ นั่นแหละครับ เริ่มจะ ไม่รู้เขานึกยังไงครับก็คือ ไล่ ไล่จิกน้องเมย์ครับก็ขังแยกไว้ดีกว่าครับน้องเมย์ไปไหนแล้วไม่รู้ครับ ไม่แน่ครับคืนนี้อาจจะให้น้องเมย์นอนในสุ่มก็ได้ครับเพราะว่าฝนไม่ตก ให้เขาลองนอนตรงนี้ก่อนครับ ก็คงจะนอนได้ครับเดี๋ยวกวาด กวาดขี้เขาลงไปก่อนครับ พ่อโจรก็ให้นอนกับแม่กุมภานั่นแหละครับ จะได้แยกๆกันอยู่จะได้ไม่ทะเลาะกันครับ กระท่อมผม ก็ยังรกอยู่ครับ ผมสั่ง พลาสติกไป ก็พลาสติกมาส่งนะครับแล้วก็หญ้าเทียมแต่ว่ายังไม่มีเวลามาปูครับนี่ครับพื้น ทรายที่ ที่ปรับไว้ก็ ก็เปียกชื้นครับแล้วก็เริ่มมีปลวกครับ <laughs> ตรงนี้ครับ มาทำหลังปลวกเยอะครับแถวนี้ ปิดปลวกไว้ น้องเมย์อยู่นี่ครับออกมาแล้ว เดี๋ยวมืดๆค่อย อุ้มเขาเข้ามานอนในสุ่มครับ ในสวนผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับ ก็แค่มาดูบรรยากาศช่วงเย็นๆครับ หลังจากเลิกงานแล้วก็มาดู สภาพของสวนหลังจากที่ฝนหยุดตกไปครับว่ามีสภาพแบบไหน แล้วก็ต้องปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมครับแล้วก็มาดูความวุ่นวาย ของไก่ครับสองตัวครับพ่อโจ้นแล้วก็น้องเมย์ครับ <laughs> สองพ่อลูกที่เริ่มจะทะเลาะกันแล้วครับ บรรยากาศท้องฟ้าช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีครับ ก็ประมาณนี้ครับ แสงก็เริ่มจะ น้อยลงทุกทีครับ ดวงอาทิตย์ก็จะเริ่มลับขอบฟ้าครับ นกก็เริ่มน่าจะบินกลับคอนกันแล้วครับ เหลือแต่นก กระยางที่อยู่ในบ่อผม ยังไม่หลับไม่นอนครับยังยืน จ้องหาปลาอยู่ครับ น้องเมย์มานี่แหละครับ คงจะงงว่าพ่อโจ้หายไปไหน กุ๊กกุ๊กกุ๊ก เมย์มา กุ๊กกุ๊กกุ๊ก มา มาเร็วกุ๊ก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  ไม่ค่อยเข้าใกล้ครับ ไม่เย็นมาลุกมา กุ๊ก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  กุ๊กกุ๊กกุ๊กนี่ครับเขาจะ เดี๋ยวพอมืดๆเขาก็จะเชื่องครับ เดี๋ยวค่อยจับดีกว่าครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนและต้องกลายเป็นอดีตครับขอรู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมด สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ